เอาละ Tamago เองครับ ในวันนี้เนี่ย deck ที่จะเอามา showcase deck แรกของแพ็คใหม่เนี่ยเนาะก็คือ Earth Rite Witch นะครับในเวอร์ชัน Unlimited นะอืม Earth Rite Witch ในเอ่อ format นี้เนี่ยมันได้การ์ดใหม่มาเสริมอะครับก็คือ Undying Witch เนาะแล้วก็ Celestial Command นะครับเออสองใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่แบบได้ฟิวชั่นเพิ่ม แล้วก็เป็นการ์ดที่ได้ดินแล้วก็ได้จั่วเพิ่มเนาะแถมมี Text Leader ให้ด้วยนะครับว่าไอ้ถ้าตัวนี้ Evo ปั๊บให้ Text Leader ที่เวลาที่คุณจ่ายดินไปเนี่ยในแต่ละ turn เนี่ยเนาะหนึ่งครั้งต่อ turn มันจะให้คุณได้ re mana ด้วย ตามจำนวนดินที่คุณจ่ายไปประมาณนั้นครับ ซึ่งตัว deck เนี่ยนะที่ผมลองเอาไปกดเล่นวันนี้นะครับ เล่นไปประมาณ สิบเจ็ด ตาได้เนาะก็มีผลลัพธ์ประมาณนี้ครับเอ่อสิบเจ็ด ตาเนี่ยแพ้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตาเนาะเอ่อสิบเจ็ด แพ้ ห้า นะครับชนะเอ่อเท่าไหร่นะสิบสองเนาะอืมชนะ สิบสอง นะครับอ่าชนะ สิบสอง แพ้ ห้า จากทั้งหมด สิบเจ็ด ตา ซึ่งถือว่าเป็น stat ที่มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ผมว่ามันพึ่งพาได้แล้วแหละนะกับไอ้ Earth Rite Witch ของ Unlimited เนี่ยเนาะหลังจากที่ตัวมันโดนแบนไอ้ตัว Starseer Telescope ใบนี้ไปนะครับเอ่อ deck มันก็เออไปพักหนึ่งเนาะทีนี้เนี่ยพอมันเป็นของใหม่มาเนี่ยมันก็แบบเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น แต่ก็คือมันจะไม่ aggressive เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันจะไปออกแนว control มากกว่าประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูgameplay กันเนาะว่าที่ผมเล่นวันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็ที่ผมจะเอามา showcase ในคลิปนี้เนี่ยจะเอามาให้ดูแค่ สอง ตานะครับที่มันเด่นจริงๆเนาะอืมซึ่งจะเป็น replay ทั้ง สอง ตานะครับอ่าซึ่งตัวแรกก็จะเป็นแวมไพร์ที่เห็นเนี่ยเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Blue Light Necro นะครับในแมตช์ที่สองเนาะไอตัวแวมไพร์เนี่ยที่เราเจอ Handless เนี่ยนะมันจะเป็นแมตช์ที่ผมได้ showcase ความเก่งของตัว drop หนึ่งตัวใหม่นะครับอ่า drop หนึ่งตัวใหม่มันอย่างที่บอกเนาะเป็นการ์ดที่เล่นแล้วได้ดินนะครับแต่เมื่อกี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดเนาะเออมันเก่งยังไงนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลาที่อีกฝั่งเล่นการ์ดใบสุดท้ายของ turn นั้นมาเออถ้ามันเป็นใบที่มี type ตรงกับที่แบบอยู่ซ้ายมือสุดของมือเรา อย่างเช่นแบบเขาเล่นมอนมา แล้วซ้ายมือสุดเราเป็นมอนอย่างนี้เนี่ยตัวมันก็จะได้เอฟเฟกที่ลงแล้วจ่ายหนึ่งเสกดินแล้วก็ได้จั่วหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็มีความยุ่งยากอยู่แต่ว่าถ้าไปเจอ deck อะไรประมาณนี้เนี่ย มันก็predict ได้ง่ายนะครับว่าอีกฝั่งจะเล่นอะไรเป็นใบสุดท้ายเนาะอืมแล้วก็ความเก่งของมันที่แบบเอ่อลงไปแล้ว evo เนี่ย auto evo ครับ มันก็จะให้ text leader ที่เวลาเราจ่ายดินจากการ์ดแบบไอ้ Magic Reservoir หรือว่าตัว Acid Golem หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะ re mana ให้เราเนาะอืมแต่เราก็ต้องทำ quest ก่อนนะครับ ซึ่ง quest ก็ไม่ได้ยากเนาะกับไอ้ deck ดินเวอร์ชัน Unlimited นะครับ แล้วก็ผมใช้จูโน่ในการกินตัว Astrological Sorcerer ไป แล้วก็ใช้ Celestial Command ในการกินตัว Magical Reservoir ไปนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าตัว Magical Reservoir ใน Match Up นี้เนี่ย มันไม่จำเป็นนะครับ อืมผมอยากที่จะ ปั่นดินให้มันเยอะที่สุดเนาะในตอนนี้นะครับระเบิดดินให้เยอะที่สุดเพื่อจะให้ตัวพาเซลหรือว่าเอ่ออะไรทั้งหลายที่มันต้องการดินระเบิดเจ็ดเนี่ย activate ได้ไวขึ้นประมาณนั้นเนาะ อืมทีนี้ เอ่อบนบอร์ดเขาก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าเขาเป็น handless เนาะ อืมแต่ก็คือแบบ สุดท้ายเราคือดิวได้อยู่ดีอืมดิวกับมันได้อยู่ดีเนาะ ก็ turn นี้ drop เป็นพาเซลไปนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะคิวให้เลือดกลับมา สิบเก้า ได้ แล้วผมก็ใช้จูโน่ในการกิน Swift Defender Golem ไปนะครับ อ่ากิน Swift Defender Golem ไปแล้วก็ Magic Augment เนาะ อืมเพื่อที่จะจั่วสอง ทีนี้ดินก็ระเบิดครบเจ็ดแล้วเนาะ ผมก็ Evo แล้วก็ trade ตัว Skull ไปนะครับ แต่เขาก็อะไรนะ Vengeance Activate เนาะจากการที่จั่วได้ Sexy Vampire นะอืมซึ่งเราก็สามารถที่จะไอทำ quest ของเราให้มันเสร็จทันเวลาได้อะเนาะ อืม มันก็เลยแบบไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เขาก็ลงเชมยาซาแล้วก็ไอแมงป่องตัวนั้นมาเนาะ อ่าแล้วก็อีโวเพื่อระเบิดตัวพาเซลเรา แต่ก็คือ top deck เป็น Magic Augment นะครับ ผมเลยใช้ Contractor เนี่ย พร้อมกับ Ruler of Rubble เนี่ยเนาะ เล่น Crystallize แล้วก็ trade ไปเพื่อเอาดิน สอง ทีนี้ Magic Augment ในการระเบิดอันนี้ไปนะครับ ทีนี้ก็ Astrological เพื่อจะทำให้ สอง ตัวเนี่ย เออเป็นหมันเนาะเออตีเข้าหน้าไม่ได้นะครับ อันที่จริงก็ Evo Astrological แล้วก็ trade แมงป่องไปเลยเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นหมันนะครับไอ Bearded Vampire แล้วก็เขาจั่วขึ้นมา ห้า ใบ พร้อมกับ Parasitic โดดมาเนาะ แล้วก็ เอ่อกาลอมนะครับ เลือดผมเหลือ แปด เนาะแล้วก็สเกลนะครับ อ่าแล้วเขาก็ตีหน้ามาแต่ว่าคือติดเทคของไอตัว Astrological แต่ทีนี้ผมทำไงต่อ ผมดีลกับบอร์ดนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับด้วย Astral Shaman Rally เนาะ อืม Rally Top Deck Rally โอ้แล้วก็ลง Contractor ด้วยนะครับ อืม Contractor เนาะ แล้วก็ trade ตัวนั้นไป แล้วก็ trade เพื่อเอาดินนะครับ จากนั้นก็ใช้จูโน่ในการที่จะ ไม่ใช่ใช้ Celestial Command เนาะ เอออันนี้กำลังสับสนนะครับ คือตรงจุดนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะกด field อะไรดีประมาณนั้น สุดท้ายก็คือกด field ด้วยจูโน่ แล้วก็พาเซลลงไปเนาะอืมจากนั้นเนี่ยอีโวแล้วก็ trade ตัวสเกลตัวนั้นนะครับ จากนั้นบอร์ดก็อันนั้นเนาะบอร์ดมันก็จะ double stat ขึ้น อืมทีนี้เขาจะดีลกับบอร์ดผมยังไงเนาะ ผมโดนไปสอง damage นะครับ Eternal Contract เนาะ เขาจะเอ่อฝ่ายตัว สิบ สิบ นี้ยังไงนะครับ ก็ ยิงหน้าผมสาม อ่า อีโวตัวพาราซิลิตเนาะก็คือเอาพาราซิลิต trade ตัว แรลลี่ stat สิบสิบนั่น แล้วก็ไม่กล้าปล่อยไอ้ตัวแปดสองนั่นนะครับ นั่นก็เป็นเหตุให้ผมสามารถที่จะ stall เขาต่อได้เนาะเอ่อยื้อเกมเขาต่อไปนะครับ ยื้อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ลงไอ้นั่นน่ะ เนาะไอ้ตัว อะไรอะ เอ่อ Dark Mage นะครับ แล้วคือ ผมมีจูโน่แล้วก็ ไอ้ Celestial Command เนาะผมก็เลยแบบช่วยกัน fill นะครับ fill ให้เยอะที่สุดเนาะ แล้วก็ ไอ้อะไรนะ Celestial Command อีกใบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็พาเซลไปที่สองเนาะ <laughs> เลือดก็แบบพุ่งจากแบบเกือบตายมาเป็นสิบเก้าเหมือนเดิมอะ <laughs> Handless เขาก็เลยแบบ กดยอมก็ได้ <laughs> เออดูดิ คือแบบมันฮิวน่าเกลียดมากอะ เออมัน control ได้โคตรเก่งเลยครับไอตัว deck นี้ แล้วก็อีกตาหนึ่งเนาะอย่างที่บอกนะครับ ตาที่สองจะเป็นบูเอลไลเนโคเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ showcase ความ control ได้แบบอันเนี้ยครับเออ showcase ความน่าเกลียดในการ control ของ deck นี้ให้ดูได้อะนะ <laughs> เออมันแบบ ว่าไงดีเขาจะเขามีโอกาสปิดผมตั้งหลายทีอะประมาณนั้นนะครับแต่ก็คือแบบพอเข้า curve ห้า curve หกปั๊บผมดันจั่วได้ของ control เรื่อยๆแล้วก็แบบ ใช้ Celestial Command ไปเนี่ยเนาะในการคุมกำเนิดท่าปิดเขาเรื่อยๆได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับอืมเขาก็ถมหลุมไปทีหนึ่งเนาะ ผมก็ switch Defender Golem นะครับแล้วก็เอฟเฟกของ Ruler of Rubble เนาะจั่วหนึ่งพร้อมกับเบิร์ดดิน แล้วก็ Demonic Possession ในการถมมิคาเอล แล้วก็ Call of the Great Arm ได้อันเนี้ยเนาะ เออได้ราคันแล้วก็เคริตเวนใช่ปะ อ่าประมาณนั้นไม่สิราคันกับบนมาเวนเนาะ ทีนี้ turn นี้ผมก็ Defender อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าก็คือแบบมันไม่มีอะไรให้เล่นอะนะจะ Acid Golem ก็ได้แต่ว่าเสียดายนะครับเก็บไว้เคลียร์บอร์ดดีกว่า เนาะ ทีนี้เขาก็มี Dreadlord โดดมาแล้วก็เสก Lich พร้อมกับ Leech สองตัวนะครับ อืม Leech สองตัวก็ เอ่อน่ารำคาญอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็น taunt ขวางไม่ให้เราทำอะไร Lich ได้แต่ก็คือผมเป็น deck Earth Rite ผมเลยแบบสามารถจะ deal กับบอร์ดนี้ได้นะครับก็ยิงหน้าเข้าไปหกเนาะกินดินด้วยแล้วก็ อี โว เอ่อ Acid Golem ในการที่จะระเบิด Leech ตัวแรก แล้วก็ trade Leech ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้ deck เขาเอ่อยี่สิบสองแล้วเนาะ turn นี้เขาก็จะทำ quest เขาเสร็จนะครับ อืมมิคาเอลโดดมา Bone Maven ก็ถมหลุมไปเนาะหลุมไปสิบสี่แล้ว deck เป็นยี่สิบพร้อมกับ Dreadlord โดดมา แล้วทีนี้ Spectral Storm เอ่อหลุมเป็นสิบหก deck เป็นสิบหกด้วย เอ่อหลุมสิบเก้าและ deck สิบหกนะครับ ทีนี้คือ turn หน้าเกรมอรี่มาแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ลงอะไรไปป้องกันเลยก็คือตายแน่นอนประมาณนั้น ทีนี้อะไร top deck เป็น Astrological เนาะ ผมก็เลยลง Astro ไปนะครับ ให้เขาไม่สามารถจะใช้ Necro Impulse ตีหน้าได้เนาะอืมแล้วก็ Superior Contractor ครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ผมจะไม่ทำการบุกหนักเนาะ อ่าเพราะว่าเราปิดเขาไม่ได้นะครับ เอาชัวร์ดีกว่าเนาะถ้าจะถ้าแบบเออจะบุกนะครับว่าแบบ เออถ้าบุกปั๊บก็คือต้องเอาให้ตาย แต่คือเราเอาเขาตายไม่ได้ เพราะงั้นผมก็แบบ เอ่ออันนั้น control ต่อเนาะ ในการได้ Text Leader ของตัว Astrological แล้วก็ Dark Mage นะครับ อืมแล้วเขาก็เกมวี่โดดมาเนาะ แล้วก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับ ปิดเกมก็ไม่ได้ ตีเข้าหน้าก็ไม่ได้เนาะก็เลยแบบ ถมหลุมแล้วก็จั่วหาการ์ดอะไรประมาณนั้นไป ตามเรื่องของเขานะครับ อืม แล้วทีนี้ ก็เข้า turn ผมเนาะฮิวกลับมาหนึ่ง ผมก็ยก ตัวกันแตกขึ้นมาก่อน แล้วก็ได้ Ruler of Rubble อืม ผมเลยแบบ อีกทีหนึ่งนะครับ ลงไปอีกทีหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็นั่งรอนะครับ นั่งรอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะของหมดอะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ Necro Impulse มานะครับ เขาก็ตีหน้าเราได้แล้วเนาะจากการที่ effect leader ของตัว Astrological หมดแล้ว อืม ก็ตีมา ตีมา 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 เลือดเหลือสิบนะครับ แต่ก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่อยู่ดี เพราะว่าถือ Rally Astral Shaman ไว้ถึง สอง ตัวนะครับ top deck มาตัวหนึ่งเนาะเออก็ฮิวสาม อืมโอ้แล้วก็ได้ Parcel ด้วย เพราะงั้นผมก็ Celestial Command นะครับ ด้วยการกินจูโน่ไปเนาะเพราะอะไรทำไม ผมถึงกินจูโน่ไปนะครับจูโน่มันไม่ดีเหรอในตอนนี้ มันไม่ดีครับ เพราะว่าเวลาที่จูโน่มันฟิวชั่นอะไรใส่ไปเนี่ย แล้วผมไม่มีการ์ดยกนะเนาะตัวกันแตก Dark Mage มันจะไปด้วยประมาณนั้นนะครับ ผมเลยแบบเออทำแบบนี้ดีกว่าเนาะใช้ Celestial Command กินจูโน่ไปนะครับ แล้วก็เอาตัว stack เพิ่ม แล้วก็ลงอันนี้ Parcel แล้วมันก็จะได้เบิ้ล stat ของไอตัวอันนี้ด้วย แรลลี่นะครับอ่ากลายเป็นสิบสิบเนาะ เขาก็ต้องแบบเดซไซฮาวนะครับ บอร์ดอันนี้มันใหญ่เกินเขาปล่อยไม่ได้ เออ เดซไซฮาวมาปั๊บ trade Rally Astral Shaman แล้วก็ปล่อยผ่านเนาะ แล้วก็ Rally Astral Shaman อีก turn หนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆอะ <laughs> แล้วก็แบบ top deck เอ่อ Kaleidoscope Go ด้วย ผมก็ Celestial Command ไปก่อน Kaleidoscope Go ไปเนาะทีนี้ก็ใช้จูโน่ในการอ้อยังไม่ใช้จูโน่นะครับ ยังไม่ได้ใช้จูโน่เนาะเออลงตัว Astrological ไปก่อน แล้วก็ Starseer Telescope จากนั้นก็ค่อยใช้จูโน่ในการกิน Parcel นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้ว <laughs> ในตอนนี้นะ ผมก็ Dark Mage ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เออ นั่นแหละ <laughs> stall แบบนี้ไปเรื่อยจนกว่า จนกว่า Dark Mage มันจะเอาตายได้อะตอนนี้ สิบห้า แล้ว stack consume สิบห้า แล้ว แสดงว่ามันจะยิง สิบเจ็ด นะครับ
おかえりなさい。
อืม ก็มันจะยิง สิบเจ็ด เนาะใน turn หน้า สิบเจ็ด สิบแปด แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็แบบ
比類なき価値を示してみせよう。
ผมดันถือ Magic Augment ไว้ แล้วเขามีเป้าให้เรายิงด้วยเนาะ ก็คือกลายเป็นว่ามันจะยิงแล้วแบบ stack ขึ้นไปเป็น สิบแปด แล้วผมก็จะปิดเกมได้ในตอนนี้เลย
価値を示してみせよう。
เอออะไรประมาณนั้นนะเนาะ
価値を示してみせよう。
เออ Magic Augment ไปนะครับ แล้วก็ Dark Mage บูม <laughs> ดูดิ stall ได้แบบเก่งอะ เออ มันไม่ aggressive มันไม่ aggressive เหมือนเมื่อก่อน แต่ว่ามัน stall ได้ได้กวนตีนมากจริงๆอะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะสำหรับ deck นี้